สวัสดีค่ะ พบกับบ้านของนัทอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่น้องจะมาทำจอผักกาดอาหารของคนภาคเหนือนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ใส่น้ำหกถ้วยตวงนะคะ ต้มให้เดือด แล้วก็ใส่กระดูกซี่โครงหมูอ่อนลงไป ตามด้วยกระเทียม และกะปิค่ะ หลังจากนั้นต้มเคี่ยวกระดูกให้เปื่อยนะคะ จากน้ำหกถ้วยตวงให้เหลือสามถ้วยตวง ใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยซุปหมูหนึ่งก้อน ตามด้วยผักกาดกวางตุ้ง คนเบาๆนะคะ คนผักข้างล่างขึ้นข้างบนสลับกันไปนะคะ จนผักกาดกวางตุ้งสุกนะคะ ก็จะยุบตัวลงไป และเราก็จะปรุงด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ คนต่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พร้อมรับประทานค่ะ ถ้าใครที่ชอบรับประทานอาหารของทางเหนือนะคะ อยากลองทำจอผักกาดดูก็ลองเอาสูตรของแม่น้องไปทำนะคะ แล้วก็คลิปหน้ามาติดตามกันใหม่นะคะ ว่าแม่น้องจะทำอะไรอีกนะคะ คลิปนี้แม่น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ